เค มาอยู่กับ ยูกิแปลไทย deck Elemental Dragon นะมังกรธาตุ1367นะก็โบราณพอสมควร กับแปลไทยอันนี้ครับใบแรกก็เป็น การ์ดเก่งนะจริงๆแล้ว number 11 Big Eye เนี่ย แล้วก็มาเป็นเครื่องบิน rank 7ตัวหนึ่งแล้วก็มีNumber 7 ด้วยตัว Lucky 7 นะ โอเคแล้วก็มีเป็นอัศวินดำไกอา แล้วก็อ่ะก็จะเป็นตามธีมละก็คือมังกรธาตุตัวนี้เป็นมังกรธาตุไฟนะ แล้วก็มังกรธาตุลม มังกรธาตุน้ำ มังกรธาตุดิน แล้วก็ มังกรธาตุก็มี4ธาตุให้มาครบแล้วก็จะเป็นตัวแกงลูกๆมันนะเป็นดินล่างเด็กนะ ก็คือเอาไว้สเปรย์จากเด็กแต่ตีไม่ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวน้ำ ดิดมันคู่กับ มังกรหรือ monster ธาตุน้ำแล้วก็สเปรย์ตัวใหญ่อันนี้ก็ มังกรเด็กธาตุไฟนะทิ้งมาแล้วก็สเปรย์ธาตุไฟกับมังกรแล้วก็ อันนี้ธาตุวายุเนาะ ก็ ตัวมังกรธาตุก็มีประมาณนี้แล้วก็ ให้มาเป็นของเสริมนะ Red Eye Darkness Metal Dragon แล้วก็มังกรสามหัว หนึ่งตัวแล้วก็การ์ดของมันโจเมะ Light and Darkness Dragon นะ แล้วก็ การ์ดใบนี้ตัวคอกิเมล มี Debit Dragon ด้วยของยูเซ แล้วก็ การ์ดใบที่เก็บ รีมูฟโฟนนะ แล้วก็ใบนี้ ตัวโม่เพิ่มพลังแล้วก็Bomber Dragon ตีแล้วระเบิดคู่นะแล้วก็จูเนอร์1ดาว การ์ดไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอ่ะแล้วก็ มีสุสานคนโง่ด้วยใบหนึ่ง อ่ะแน่นอนมีมังกรธาตุก็ต้องมีหีบทองนะก็ให้หีบทองมาด้วย อ่ะ กับไปนี้ มันเรียกมังกรอันนี้ก็ move 7จั่ว2นะ ใบนี้ก็ ทิ้งสั่งใช้แล้วก็ turn นี้เราทิ้งอะไรก็ทิ้งมังกรอะไรจุก็จั่วตามนั้น การใบนี้ แล้วก็เวทฟิลตัวคาออสอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มี DDR มาด้วยใบหนึ่งนะ DDR โอเคแล้วก็ เก็บมังกรที่ถูกรีมูฟขึ้นมือหนึ่งใบก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ใบนี้ก็ ที่ยืนอยู่นี่ฟีนิกซ์นะเนี่ยแล้วก็น่าจะเป็นแก๊งมังกรธาตุ แล้วก็มี Trap Stun ด้วยใบหนึ่ง มีจ่ายหลายครึ่งหนึ่งแล้วก็สเปรย์ตัวที่ออกจากเกมกลับมาบนบอร์ดได้ มีของขี้โกงอย่าง skill Drain ด้วยเพราะว่ามังกรธาตุจริงๆมันไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์บนสนามอยู่แล้วถ้าเป็น patch เก่านะ แล้วก็ มีกำแพงห้ามกับดักของดีมาก <laughs> ครับ โอเคก็จริงๆ deck Elemental Dragon 1367 จริงๆ ถ้าใครจะซื้อไปจัด Elemental นี่ซื้ออันนี้ยังคุ้มกว่าซื้อ V2 เลยนะ เพราะว่ามันให้ทั้งร่างเล็กแล้วก็ร่างโตด้วยครับ